ชาวมอแกนมีความเป็นศิลปินที่นอกจากจะมีความสามารถในการร่ายรำ เล่นลำมนา ร้องเพลงรองเงง และร้องเพลงที่ใช้ปฏิภาณไหวพริบในการด้น หรือขับเนื้อร้องขึ้นมาเดี๋ยวนั้นแล้ว ผู้หญิงชาวมอแกนก็ยังมีความสามารถในการสร้างสรรค์หัตถกรรมที่มีความสวยงาม จนกระทั่งเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องราชบรรณาการที่หัวเมืองพังงาและตะกั่วป่าจะต้องจัดส่งไปสู่ส่วนกลางในปลายพุทธศตวรรษที่ 24 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 25 ตามใบบอกของสารตราที่เกี่ยวข้องกับเมืองตะกั่วป่าและเมืองพังงาในปีพุทธศักราช 2424 ว่า เครื่องราชบรรณาการอำพันหนัก4ตำลึง เทียนพนมหนักเล่มละบาทพันเล่ม ผลจันเทศหนัก 20 ช่างจีน อำพันแดงหนัก 20 ช่างจีน เสื่อชาวน้ำ100 ผืน เสื่อชาวน้ำนี้คงเป็นเสื่อที่มีลวดลายสวยงาม เป็นหัตถกรรมท้องถิ่นที่มีความแปลกแตกต่างจากหัตถกรรมจากที่อื่นๆ จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องราชบรรณาการ ในปัจจุบันมีเพียงแม่เฒ่าชาวมอแกนเพียงไม่กี่คนที่สามารถจะสานเสื่อที่มีลวดลายสวยงามเหล่านี้ได้ เพราะต้องอาศัยความชำนาญในการเตรียมเส้นเตย กรีดหนามออก นำมาต้ม ตากแดดให้แห้ง และมีสีขาวนวล นวดให้อ่อนนุ่ม แล้วจึงนำมาสาน ผู้หญิงมอแกนรุ่นใหม่ไม่ได้สืบทอดหัตถกรรมที่ทำจากใบเตยหนามนี้ เพราะมีเสื่อและเครื่องใช้พลาสติกที่เข้ามาแทนที่หัตถกรรมที่ทรงคุณค่าในอดีต จึงควรมีแนวทางในการฟื้นฟูหัตถกรรมท้องถิ่น เพื่อให้เสื่อชาวน้ำได้มีโอกาสอวดความงดงาม และดำรงคุณค่าในการใช้สอยต่อไป